ยังคงติดตามมาต่อในประเด็นของ Primaya นะครับทุกคนครับวันนี้แน่นอนว่าก็เริ่มมีการควบคุมตัวคนที่ถูกออกหมายจับนะครับไปที่ตำรวจไซเบอร์ไปสอบปากคำแล้วเบื้องต้นนะครับเมื่อวานนี้ก็ทางตัวของ CEO เมย์ก็มามอบตัวกับตำรวจไปแล้ว วันนี้ผมได้มีโอกาสพูดคุยประเด็นนี้ครับกับอีกคนหนึ่งนะครับซึ่ง มีการออกมาเคลื่อนไหวตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ย คุณอัจฉริยะให้ข้อมูลไว้น่าสนใจมากครับ แกให้ข้อมูลกับผมครับบอกแกมีพยานหลักฐานยืนยันได้มากพอว่า แบรนด์ Primaya เนี่ย มีเป็นกระบวนการฟอกเงิน นี่คือสิ่งที่แกบอกกับผมนะครับและแกก็มีข้อมูลหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เปิดเผยผมได้คุยโทรศัพท์กับแกบางช่วงบางตอนรอให้ทุกคนไปฟังกันครับ คือเมื่อวานเนี่ยผมเห็นพี่ไปให้ข้อมูลกับทางตำรวจด้วยใช่ไหม
ไม่ได้ให้ผมให้ไปหมดแล้ว
เอาเหรอทำไมเห็นมันเหมือนมีภาพพี่เขาแชร์กันอะไม่ใช่พี่เหรอ
อันไหน
ภาพเหมือนเป็นนั่งอยู่กับตำรวจทางผู้การสอทอะไรเขาด้วยเหรอพี่หรือว่าภาพเก่า
อ๋ออันนั้นผมไป <coughs> นี่ไงเขาเรียกผมไปคุยเรื่อง เส้นทางการเงินแล้วก็อธิบาย ให้ฟัง
อืม แล้วเบื้องต้นเนี่ยเมื่อปีที่แล้วพี่ไปร้องเรียนเรื่องอะไรไว้นะพี่
เรื่องนี้แหละทำคดีเรื่องนี้แหละ
อ๋อแสดงว่าที่ตำรวจเขามีการขอหมายจับแล้วก็หมายค้นเนี่ยสืบเนื่องจากที่พี่ไปร้องเรียนไว้ใช่ไหม
ก็เป็นฝีมือผมเลย
อืมเบื้องต้นพี่มีข้อมูลเห็นว่ามันมีเส้นทางการเงินเนี่ยพี่มันมีการตั้งข้อสังเกตกันมากเลยว่าเขาทำธุรกิจแบบนี้เนี่ยมันสามารถทำเงินได้มหาศาลขนาดนี้เลยจริงไหมพี่ประเด็นเนี้ย
ไม่จริง
อืม
ไม่จริงหรอก จริงหรอก
คือที่เขามีการโพสต์บอกว่า6,015 ล้านเนี่ยตรงเนี้ยพี่มีข้อมูลอะไร
ผมถามหน่อย
ครับ
อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะ อีนิ่มเนี่ยนะมันชื่อไอ้นิ่ม ไอ้นิ่มเนี่ยไอ้รัชนันท์อ่ะ
ครับ
ที่ถูกจับแล้ว สมมติว่า คุณขายของ3 เดือน15 ล้านคุณก็ตกเดือน5 ล้านถูกไหม
ครับ
แล้ว5 ล้านเนี่ย ต่อเดือนเนี่ย คุณลองเอา30 วันหารเลย
อืม
ตกวันเท่าไหร่ ตกวันเท่าไหร่
30 วันหาร5 ล้าน
ก็คือ41 คน
อืม
นี่มันต้องขายของให้ใครก็ได้ให้ได้วันละ41 ชุด
โอ้โห วันละ 41 ชุด
ขายของให้ Primaya ให้ได้วันละ41 ชุด
อืม
ก็คือพวกหาเครือข่ายให้ได้วันละ41 คน
อ่า
คุณคิดว่าเขาขายได้ไหม
แต่เมื่อสักครู่เนี่ยเขาบอกกับนักข่าวนะพี่เขาบอกว่าเขาทำได้แล้วเขามีหลักฐานให้ตำรวจไปหมดแล้วด้วย
ไม่วันหนึ่ง41 คนอ่ะ
คือความเป็นจริง มันเป็นไปไม่ได้นะพี่เนอะ
คุณขายของวันหนึ่ง41 คนคุณเขาจะซื้อคุณไหมล่ะไอ้เนี่ยไอ้อาหารเสริมอ่ะ
อืม
ไอ้โอนเงินน่ะมันคือบัญชีพวกมึงฟอกกันเองอะไร มึงก็ทำโอนไปโอนมานั่นแหละถูกไหม
อืม พี่แล้วทีเนี้ยประเด็นที่บอกเขาบ่อยมีดาราอะไรมาทำมีหุ้นส่วนเนี่ยจริงไหมพี่
ก็จริงก็ไม่จริงอ่ะก็มีใบเตยอาสยามมาหุ้นเรื่องคลินิกอ่ะ
อ๋อเปิดคลินิกด้วยกันเหรอ อืม
ผมก็ลองคุณก็กดในนี้ดูดิว่า Primaya ใบเตยมันก็จะมีภาพขึ้นเนี่ย
อืม
มีเป็น TikTok อ่ะ
ทีนี้ประเด็นนี้เนี่ยพี่อาจเมื่อวานตำรวจเขาบอกว่ามันไม่ได้มีคนเข้ามาร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีอ่ะทีนี้เขาจะมีการอำนาจไปตรวจสอบเส้นทางการเงินแบบนี้เหรอ
เอาเดี๋ยวคุณดูวันจันทร์ครับ
อืม
เดี๋ยวคุณดูวันจันทร์ว่าผมทำมันได้ไหมทำว่าให้ได้ไหมทั้งหมดทั้ง12 รายทำได้ไหมเดี๋ยวคุณดูแล้วกัน ผมก็ไปร้องสอบปสไงปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจไงเรื่องภาษีไง
อืม อืมมีการ
เรื่องภาษีเขาก็ต้อง declare ไง declare ไม่ได้เขาก็ฟอกเงินไง
คือเบื้องต้นเนี่ยพี่มีข้อมูลหลักฐานว่าเขาฟอกเงินเหรอพี่
ถูกไหมล่ะ เอาก็เขาไม่ได้เสียภาษีอ่ะ
อ๋อ
ก็ผมไปประชุมกรรมาธิการคุณเปิดดูดิว่ากรรมาธิการนะ กรรมาธิการ Primaya นะกรรมาธิการสภา นะ ชื่อผมนะอัจฉริยะเนี่ยกรรมาธิการสภาเรื่อง
อืม
Primaya แล้วมันก็จะขึ้นเลยว่าผมแถลงข่าวแล้วเขายืนยันว่าไอ้นี่ไม่ได้เสียภาษีทุกคน แล้วผมก็จะไปร้องนี่ไงปสต้องมีหน้าที่โดยตรงเรื่องของการตรวจสอบภาษีไงก็ให้มัน declare มาดิเพราะในเมื่อมันไม่มีการเสียภาษีอ่ะ แล้วมึงเอาเงินจากไหนมาเป็นพันล้านกันอ่ะ
อ่าพี่แล้วแบบนี้คน
มึงฟอกเงินไหมล่ะ
ที่เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายอะไรเงี้ยเขาจะมีความผิดด้วยไหมพี่
ออกมีดิเพราะคุณไอ้นี่ใหญ่นี่มันโม้ว่ามันขายได้15 ล้านมึงทำไมไม่จดไอ้ภาษีมูลค่าเพิ่ม
นี่ครับก็ สรุปก็คือคุณอัจฉริยะเนี่ยเชื่อว่ากระบวนการ ทำธุรกิจของ Primaya เนี่ย ไม่โปร่งใสนะครับการมีที่มาที่ไปของเงินเนี่ยโดยเฉพาะการที่บอกว่า ภายในระยะเวลา3เดือนเนี่ยเอาเงิน 6,000 มาลงทุนเนี่ยจะทำกำไรได้15ล้านเนี่ย แกบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้นะครับมีการบวกลบคูณหารกันเลย ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยแสดงว่าต้องขายให้ได้ประมาณ40กว่าคน ขายผลิตภัณฑ์ของ Primaya เนี่ยให้ได้ ซึ่งมันก็อาจจะยากพอสมควรเหมือนกัน นะครับโดยเฉพาะการที่ ไปโพสต์เนี่ยก็โดนไปแล้วเรื่องพรบคอมเดี๋ยวจะมีการเรื่องตรวจสอบภาษีอีกในเรื่องที่มาที่ไปของเงิน วันจันทร์นี้พี่อาจบอกเมื่อสักครู่นี้ครับก็เดี๋ยวต้องติดตามมันต่อครับ